สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะเอก็จะพาทุกท่านมาพบกับกองทัพรถนำเข้าหรู New Alphard และ New Vellfire สี่สิบ นะคะที่มีรถพร้อมส่งมอบทันที พร้อมกับจะแจ้งนะคะกับพี่น้องชาวชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะเราจะยกนะคะรถ New Vellfire และ New Alphard สี่สิบ ไปให้ท่านเลือกชมพร้อมจับจองกันวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมนี้ อีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราพบกันค่ะยกไปเสิร์ฟให้ท่านชมและเลือกตัดสินใจเลยค่ะว่าชอบแบบไหนหากท่านใดที่จองรถไว้กับที่อื่นแล้วยังไม่ได้รถมาที่เราค่ะ AEY Auto Import นะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีมีให้เลือกเป็นกองทัพเลยนะคะและท่านใดก็ตามที่มีคนรู้จักนะแล้วไปจองที่อื่นไว้แล้วยังไม่ได้รถเพราะตอนนี้เท่าที่ทราบข่าวมานะคะว่า dealer ส่วนใหญ่จองตอนนี้รอรถกันอีกทีปีหกแปดเลยนะคะถ้าอยากได้รถนะคะแนะนำมาได้นะใครที่มีคนรู้จักแนะนำมามีค่าแนะนำให้ด้วยค่ะเอาละค่ะนี่เลยนะคะรถที่เราจะนำไปให้ทุกท่านชมนะคะที่ชลบุรีงานนี้มันเป็นงานรวมรถนะคะก็คือเอ่อจำชื่องานไม่ได้นะวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะคะที่เซ็นทรัลนะคะชลบุรีนะคะชั้นหนึ่งนะคะลานกิจกรรมนะคะเราจะมีเป็นรถตู้ที่บอกเลยว่าเป็นรถตู้นำเข้าที่ติดอันดับหนึ่งขายดีที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือ New Alphard สี่สิบ และ New Vellfire สี่สิบ นะคะหลายคนเนี่ยก็บอกว่าอยากจะเห็นรถตัวเป็นๆเพราะว่าวิ่งตามท้องถนนเนี่ยมีน้อยมากๆและไปดูตามโชว์รูมนะตาม dealer ก็ไม่มีรถให้ดูรอบนี้นะคะ AEY Auto เรานำไปให้ท่านชมกันถึงที่เลยสำหรับท่านใดที่อยู่จังหวัดอื่น เราไปออกบูธที่ชลบุรี แต่ท่านสามารถมาชมรถที่โชว์รูมได้ และมาเลือกจิ้มเลยนะคะ เลขตัวถังว่าอยากได้คันไหนนะ เพราะมีให้ท่านเลือกจุใจกันไปเลยค่ะ เราก็ยังมีรถโชว์ให้ท่านทุกท่านชมนะคะ ชมรถก่อนตัดสินใจซื้อไม่ใช่ซื้อแค่เพียงกระดาษค่ะเอาละค่ะนี่เลยค่ะนะคะก็คงไม่แปลกใจนะหลายเอบอกเลยว่าเอก็ขายรถนะคะรถตู้เนี่ยเอาผาดเนี่ยตั้งแต่สมัยแกนเวียก็รวมรวมยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรถตู้ถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมากนะคะทุกทุกทั่วโลกเลยนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นรถตู้ที่มีความสะดวกสบายกว้างขวางอเนกประสงค์นะคะไปไหนมาไหนกันได้ทีเป็นครอบครัวแล้วตั้งแต่แกนเวียมาเนี่ยก็คือมันเป็นรถที่ไม่จุกจิกนะคะเครื่องยนต์เอิดถึกทนจนพัฒนามาเป็นแกเอาผาดนะคะเอาผาดตอนนี้ gen นี้เป็น gen ที่สี่นะคะทุกท่านนะคะเอาผาดมีตั้งแต่ gen ที่หนึ่ง gen ที่สอง gen ที่สามและก็ gen ที่สี่นะคะส่วน Vellfire มีทั้งหมดสาม gen นะคะ Vellfire นี้เกิดมาเมื่อปีสองพัน สองพันสองนะคะ นั่นคือ gen แรกแล้วก็มี gen ที่สองส่วนรุ่นนี้เป็น gen ที่สามนะคะเพราะว่าเอาผาดเขาออกมาก่อนทำว่าทำไม เขาถึงออกแบบมาเป็น Vellfire ในเมื่อแกรนเวียเอาผาดมันก็ขายดีอยู่แล้วนะคะคือความต้องการของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะการที่กำเนิดตัว Vellfire มาเนี่ยจุดกำเนิดของเขามาเนี่ยเกิดจากที่หลายๆคนบอกว่าอยากได้รถตู้ที่เวลาขับขี่ไม่เหมือนคนขับนะสองอยากได้รถตู้ที่เป็นแนวสปอร์ตนะเพราะรถตู้เอาผาดนะคะในเรื่องของการออกแบบหน้าตามานะคะเอาผาดออกแบบหน้าตามาได้ดูแบบเขาเรียกว่าดูหรูหรานะคะจะออกแบบมันแนวหรูหรานะบางคนก็ไม่ชอบบางคนวัยรุ่นไงอ่ะอยากได้แบบสปอร์ตนะคะก็เลยพัฒนามาเป็น Vellfire Vellfire gen แรกออกมาเมื่อปี สองพันสอง นะคะทุกท่านนะคะแล้วก็รู้สึกมาเปลี่ยนเป็น gen ที่สองตอน สองพันเอ่อ สองพัน ประมาณ สองพัน เอ๋จำเอ๋จำตัวเลขไม่ได้นะคะส่วน gen นี้เป็น gen ที่สามนะคะทุกท่านจะเห็นได้เลยค่ะว่าการออกแบบของ Vellfire เนี่ยมันจะออกแบบมาเป็นแนวสปอร์ต และคันนี้นอกจากสปอร์ตแล้วนะคะคันนี้ ยังขับขี่แบบรถสปอร์ตด้วยค่ะ เพราะมันคือเครื่องเทอร์โบ ตัวนี้เป็นตัวขุมพลังใหม่ของ Vellfire นั่นคือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ และคันนี้เป็นสีพิเศษนะคะ ซึ่งสีหายากมาก คันแรกในไทยที่เราส่งมอบไปแล้วที่จันทบุรี คันนี้มาเป็นคันที่สองแล้วนะคะ ใครอยากขับขี่แบบไม่เหมือนใคร และได้รถแนวสปอร์ตทักมาค่ะ นี่ค่ะคือ Vellfire Turbo นอกจากสีพิเศษ ออปชั่นยังพิเศษด้วย เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะคะทุกท่านสำหรับ Alphard นะคะ ก็มาด้วยเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรุ่น Z นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ราคาเริ่มต้นที่ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ทุกท่านนะคะ สนใจยังไงก็ทักมาได้ค่ะ เอาละค่ะ สวยไหมคะ ใครอยู่พัทยาเนาะ พัทยาชลบุรีระยองนะคะ ก็สามารถที่จะแวะไปหาเราได้นะคะ เราพบกันได้เลยค่ะเร็วๆนี้นะคะ เพียงแค่หนึ่งวันนะ เริ่มต้นงานเนี่ยอ๋อโทษทีวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเก้าเอาวันที่หนึ่ง อ่าโทษทีค่ะ วันที่หนึ่งถึงเจ็ดถูกแล้วนะคะหนึ่งถึงเจ็ดก็คือศุกร์นี้นะคะ เราก็จะเริ่มงานวันแรกและพรุ่งนี้นะคะ เอกกับทีมงานเราก็จะเดินทางไปจัดบูธกันนะคะ ที่เอ่อพรุ่งนี้ใช่ไหมอ่าใช่ <laughs> หลงเวลาหลงวันแล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะ เอกก็จะเดินทางไปจัดบูธกันแล้วนะคะ ที่เซ็นทรัลชลบุรีเตรียมตัวพบกันค่ะ เอาละค่ะ ท่านใดที่ไม่ได้อยู่ชลบุรีก็ชมไปพร้อมๆกันได้นะคะ ข้อมูลดีๆ และซื้อรถกับเรานะคะ ไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นที่ท่าเรือเรายังมีอีกเป็นสิบนะคะ ทุกคนนะคะเอาละค่ะ Vellfire นะคะ ตอนนี้ถ้า Vellfire Turbo เรามีสีเทาพิเศษ พร้อมด้วยสีดำนะคะ รถที่จะเอาไปโชว์ที่ชลบุรีจะเป็น Vellfire ดำและ Alphard ขาวค่ะ เอาละค่ะมาชมเลย เดี๋ยวเราให้ชมกันนะคะทุกท่านนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Vellfire นะคะ Vellfire Z นะคะเบาะภายในจะมีแค่สีเดียวนั่นก็คือสีดำนะคะ ค่ะแล้วถ้า Vellfire นะคะ Vellfire เนี่ยเบาะภายในมีสองสีนั่นก็คือสีดำและสีน้ำตาลค่ะ คันนี้เป็นออปชั่นพิเศษนะคะทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราพาชมกันนะคะว่า Vellfire คันนี้ออปชั่นพิเศษยังไงคืออันนี้เป็นออปชั่นที่บอกว่า สุดพิเศษส่วนคันนั้นเป็นสีดำเนี่ยเป็นออปชั่นแน่นทะลักนะอ่ะเดี๋ยวเราชมกันค่ะสำหรับคันนี้มีอะไรบ้างอ่ะคุณเบนซ์เปิดให้หน่อย นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องไปข้างนู้นปะ ต้องไปข้างนู้นไหม อ่ะ ไปชมข้างนู้นค่ะ คันนี้บอกเลยนะว่าถ้าหมดคันนี้นะคะ สีเทาคันนี้นะคะ ออปชันพิเศษอย่างนี้ รอกันอีกทีประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ กว่าจะได้มานะคะ ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะคะ คันนี้นะคะ จะมีปุ่มตรงนี้นะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะ นอกเหนือจากตัวออปชันอ่าออปชันท็อปตัวตัว top option นะคะ แต่คันนี้จะถือว่าเป็นตัวออปชันพิเศษ top option ด้วย แล้วก็เป็นออปชันพิเศษด้วย จะมีปุ่มนะคะ เปิดปิดประตูนะคะ ตรงฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มเลื่อนนะคะ เบาะนะคะของคนนั่งข้างหลังนะคะ ว่าไม่ให้มาชิดมากหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มี Heads Up Display กระจก Inner เครื่องเสียงนะคะ จะเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล พร้อมลำโพง เอ่อ สิบสี่ ตัวนะคะ มีลำโพงให้ สิบสี่ ตัว คือคันนี้เฉพาะเครื่องเสียงอย่างเดียวก็ปาไป สามแสน กว่าแล้วนะคะ พอจอหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นจอฝังเลยนะคะ เป็นของ เจ บี แอล ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัว top option top option พิเศษนะคะ แล้วก็นะนะ มาต่อค่ะอ่าละค่ะ ก็จะมีเป็นแท็บเล็ตนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแท็บเล็ตนี้ก็ทำหน้าที่นะคะ ก็คือจะมีให้สองตัวเลยนะคะ อันนี้ก็คือออปชันพิเศษนะคะ มีให้สองตัวก็คือควบคุม control ตัวเบาะนะควบคุม control ตัวเบาะนะคะ แล้วก็ควบคุมเรื่องระบบแอร์นะคะ การทำงานต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะควบคุมไฟนะคะ เฉดสีเบาะนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ก็สามารถเครื่องควบคุมได้ทั้งหมด แล้วก็สามารถใส่เป็นภาษาไทยได้ด้วย นี่คือตัวออปชันพิเศษนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นเบาะนะคะ เบาะนวดเพิ่มขึ้นอ่ะเห็นไหมนะคะ จะมีเป็นเบาะนวด ฮะออปชันพิเศษไหมบอกแล้ว พิเศษอ่ะแล้วก็มีม่านนะคะ เป็นม่านสอง step นะคะอ่ะเบนปิดข้างนู้นหน่อยค่ะอ่ะดึงม่านให้ดูหน่อยค่ะนะคะ คือมันจะมีม่านม่านไฟฟ้าด้านข้างอยู่แล้วนะคะ อ่ะละค่ะ นะคะ จะมีม่านนะคะ ม่านไฟฟ้านะ ตรงนี้นะคะนะคะอ่าปกติทั่วไปเนี่ยก็จะมีม่านไฟฟ้าแบบนี้นะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เพราะว่าม่านตัวนี้เอเอก็ใช้อยู่นะ เวลาแดดร้อนๆจัดๆมันแดดมันก็ทะลุรูมานะคะ เดี๋ยวฝ้าขึ้นนะ เดี๋ยวกระขึ้นนะ โอ้โห มันไม่ได้นะ เอกก็กระเยอะอยู่แล้วนะคะ กระแตน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะ เราก็นี่ค่ะมีม่านตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วแถมยังว่าถ้าเกิดว่าต้องการโหมดส่วนตัวมีคนขับรถนะคะ มันจะมีม่านตรงกลางให้พอดีเราถอดออก นะคะมันสามารถติดได้เปิดได้นะคะมีม่านตรงนี้ให้ด้วยนะคะนี่ก็คือออปชันพิเศษนะคะเห็นเครื่องเสียงไหมคะลำโพงนะคะเป็น เจ บี แอล นะคะพร้อมมีซับวูเฟอร์ด้านหลังด้วยนะคะตัวนี้สุดคุ้มจริงๆนะคะเพราะว่าเฉพาะแค่เครื่องเสียงอย่างเดียวเนี่ยถ้าคุณเอาไปติดเครื่องเสียงแล้วได้เครื่องเสียงสเต็ปเนี้ยโอ้ต้องมี สามแสนกว่านะชุดใหญ่อย่างนี้นะคะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะนะคะแล้วก็มีตรงไหนอีกคะเบนซ์ข้างหลังใช่ไหมอ่าปุ่มข้างหลังค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะอ่าคุณเบนพาไปชมเลยนี่ค่ะปุ่มนี้นะคะอ่าปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่สามารถปรับนะคะก็คือเอ่อสามารถที่จะปรับตรง อ่าได้ทั้งสองตัวนะคะก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะในการที่ว่าสมมุติว่าจะเอาของวางหรืออะไรต่างๆหรือว่าอ่าสมมติคนข้างข้างหน้าเนี่ยเขาเถิบมาชิดไปแล้วก็สามารถปรับได้หมดนะคะตรงนี้นะคะก็สามารถปรับได้เลยแล้วก็มีพรมนอกมาให้ด้วยค่ะ เห็นปะว่าออปชันแบบคือเทพจริงๆอ่ะออปชันเทพนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นอ่าเครื่องเสียงนะคะซับวูเฟอร์นะตรงนี้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เราไปดูรถคันอื่นต่อนะคะส่วน Vellfire คันนี้เป็นตัวเทอร์โบเหมือนกันนะคะเป็นตัว top option นะคะ top option คันนี้จะมีออปชันเพิ่มเติมนะคะหนึ่งเลยนะคะมีระบบนะคะป้องกันคนขับหมดสตินะคะตรงนี้นะคะแล้วเบาะเนี่ยเป็นเบาะสีน้ำตาล นะคะ คันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปโชว์ที่ชลบุรีนะคะทุกท่านตัวนี้นะคะเป็นสัญญาณจับม่านตาของเรานะคะเป็นระบบที่ว่าป้องกันคนขับหมดสตินะคะแล้วก็เป็นระบบช่วยจอดให้เองอัตโนมัติด้วยค่ะเห็นปะคะว่าออปชันเราดีมากก็บอกแล้วนะคะว่ารถเราเนี่ยคือมีให้เลือกหลากหลายนะคะออปชันนะคะไม่ว่าจะเป็นออปชันแบบท็อปเลยหรือออปชันแบบทั่วๆไปนะคะทุกท่านนะคะพร้อมส่งมอบได้ทันทีเลือกได้ดั่งใจท่านแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วท่านใดสนใจรีบทักมานะเอบอกไว้ก่อนนะว่าเดี๋ยวพอคนแห่มาเยอะๆนะเดี๋ยวรถในที่ประมูลมันก็จะต้องสูงขึ้นราคามันก็จะต้องสูงขึ้นถ้าจะซื้อซื้อซะเลยค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าหลายคนมากเห็นบอกว่ามีแบบน่าจะร่วมๆเกือบเกือบพันนะคะที่ไปจองไว้แล้วก็ไม่ได้รถนะคะไปจองตาม dealer ไว้แล้วไม่ได้รถแล้วก็ถึงเวลาแล้วตอนนี้ก็รู้แล้วว่าไม่ได้รถเพราะว่าเห็นว่าประกาศมาแล้วว่ารถเนี่ยจะได้กันอีกทีก็คือปีหกแปดก็แห่กันมานะคะทีนี้พอแห่กันมาปุ๊บเนี่ยที่ประมูลมันก็ไม่ได้มีเยอะถึงเวลาที่จะต้องไปแย่งกันประมูลราคามันก็จะขึ้นนะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๋ขู่อีกแล้วเอ๋ไม่เคยขู่ถ้าดูดีๆเอ๋อัปเดตเอาผ่าน Vellfire แม่นอย่างกับหมอดูเลยนะคะทุกท่านเอาละค่ะเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะนี่เลยค่ะบอกแล้วค่ะว่าเรามีพร้อมส่งมอบทันทีนะคะนี่เลยค่ะแน่นๆนะคะแล้วก็ที่ท่าเรือนะคะเราก็ยังมีอีกนะคะรอเรื่องสมออยู่นะคะสมอออกปุ๊บเราก็เนี่ยค่ะไปนู่นเลยค่ะพาชมเลยนะสมอออกเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็ จะทยอยเอาออกมานะคะทุกท่านนะคะค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะรถมีพร้อมส่งมอบทันทีท่านใดที่ต้องการตัวเครื่องไฮบริดก็ทักมาได้นะคะเครื่องไฮบริดเนี่ยเราก็สามารถหาให้ได้นะคะมีลูกค้าที่แบบจองมาจองมาไม่กี่วันเองค่ะเอกก็ประมูลมาได้นะคะทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวก่อนจบนะเอกก็จะให้ทุกท่านนะคะไปชมรถในสต็อกของเรานะคะของเราเนี่ยมีทั้งรถใหม่ป้ายแดงและรถมือสองคุณภาพรถมือสองจะอยู่ที่อาคารที่หนึ่งแล้วก็วันนี้ฝากเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกท่านขอฝากไว้นิดนึงสำหรับท่านใดที่แบบว่าเป็นลูกค้าประจำร้านอาหารครัวคุณเอ๋นะคะร้านอาหารครัวคุณเอ๋เนี่ยเราจะปิดนะคะถาวรวันที่สิบหกนะคะมีนาคมนะคะจะปิดเลยนะคะเพราะว่าอะไรเหตุผลที่เราจะปิดเพราะว่าอู่สี บี พี ที่วัชรพลของเราจะหมดสัญญาเช่าปลายเดือนหน้าเราก็เลยคิดว่ารถประหยัดนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันสามารถที่จะต่อเติมทำอู่สีเพิ่มได้นะคะตรงอาคารหนึ่งนะคะแล้วก็ก็เลยคิดว่าจะยุบร้านนะคะแล้วก็เอาเป็นที่โชว์รถเหมือนเดิมแล้วก็ต่อเติมทำอู่สีให้มารวมที่นี่อย่างน้อยก็ประหยัดไปอีก สามแสน กว่านะในช่วงเศรษฐกิจที่ยังไม่ดีนะคะก็ถือว่า ลดคอสไปแต่เรายังสามารถที่จะเลี้ยงลูกน้องได้เหมือนเดิมไม่ต้องไปลดเงินเดือนลูกน้องไม่ต้องไปเลิกจ้างลูกน้องนะคะและในขณะเดียวกันร้านอาหารเราตอนนี้ ลูกค้าที่มากินติดใจก็ซื้อซอสไปทำเองเหมือนเอไปทำให้กินเลยนะคะทุกท่านนะคะก็พูดเลยค่ะว่าถ้าใครอยากจะลองชิมอยากจะลองทานรีบมาค่ะแต่ตอนนี้มีร้านค้าที่รับไปทำรับน้ำซอสเราเนี่ยไปขายเยอะมากแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนก่อนจบการเดี๋ยวพาไปชมกันนะคะว่ามีรถอะไรบ้างเดี๋ยวมาตอบนะคะแฟนคลับทุกท่านนะคะสนใจโทรเข้ามาได้ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 แอดไลน์ แอท เอ อี วาย Auto จองรถเอาผาดและ Vellfire สี่สิบ ถ้าไม่อยากโดนเทมาหาเอสิคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะชื่อเอการันตีบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปตอบแฟนคลับก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไหน TikTok เพื่อนๆมาเยอะไหม เพื่อนๆมาเยอะไหมคะตัวเล็กอ่านให้พี่ฟังเนี่ยพี่มองไม่อ่านไม่ค่อยเห็นคุณออสเหรอสวัสดีครับนะคุณอะไรนะคุณออสเหรอเด็กใต้ป้ายพัทลุง สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณออสบอกว่าได้ยินครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะคะ ตอบใครไม่ครบอย่าว่ากันนะขออนุญาตไปตอบในเพจก่อนนะคะมีใครมาบ้างเอา TikTok พาชมเลยค่ะว่ามีรถอะไรบ้าง คุณฮาตาอุสวัสดีค่ะ คุณเปียโนสต็อกแน่นมากขอบคุณค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ คุณอัญชลีอีอีสีเทาสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะอีอีค่ะ คุณสกุลอีทอารามสวยมากครับ คุณแอนนาสวยหรูหราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทวีสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาขอบคุณมากๆเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ